สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 10 มกราคมนะคะ คุณได้ High Priestess กลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้สามเหรียญที่กลับหัวนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะ เรื่องของความคิดมากนะคะ เรื่องของการเข้าใจผิดหรือว่าการสื่อสารที่ผิดพลาดนะเมย์มองว่าตัวคุณกันย์เองน่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะเกินไประแวงมากเกินไปนะคะ คิดซับซ้อนมากเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวเขาก็มีพลังงานไม่ดีอะสามเหรียญกลับหัวมันแปลว่า การไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาหรือว่าการพูดกันแต่ว่าเข้าใจกันผิดนะคะ ดังนั้นช่วงนี้อยากให้คุณจงมีศรัทธามากๆในตัวคนรักแล้วก็ความรักของคุณทั้งคู่นะ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะเกินไป อย่าเพิ่ง paranoid นะคะ หรือว่าจิตตกนะคะ ควรให้โอกาสกันก่อน มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลานี้แหละ ที่อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่มั่นคง หรือว่ามันไม่ balance กันนะคะ ยังไงก็อยากให้มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็รอให้มันผ่านพ้นช่วงเวลายากๆตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวพลังงานดีขึ้นน่ะค่อยมาคุยกันก็ได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะ